ตอนขากลับอะป้าหลับไปไง โอ้ยมาตื่นอีกทีรถไปอยู่ข้างทางแล้ว ทำอะไรก็ไม่ได้ได้แต่ร้อง รู้สึกหัวมันจะไปชนกับอะไรเข้าก็ไม่รู้อะ สลบไปเลยมาตื่นอีกทีก็อยู่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรนะคะป้าสุ
อืม
หมดเคราะห์แล้วค่ะ
อืมอืมขอบใจลูก
ปลอดภัยแล้วค่ะตอนนี้
แล้วทำไมรถถึงเกิดอุบัติเหตุได้คะ
ก็ป้าหลับไงเลยไม่รู้ ต้องไปถามชมกับเอกอะ ว่าเป็นยังไงมั่งอะสองคนนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรมากหรอกค่ะป้าสุ อยู่ห้องใกล้ๆนี้เองค่ะ เดี๋ยวพวกเราไปเยี่ยมต่อ
อ่า หมอบอกว่าป้าโชคดีนะเนี่ยที่คาด belt แค่คอเคลื่อนน่ะโชคดีแล้ว ถ้าไม่ได้คาด belt นะป่านนี้ตายไปแล้วล่ะ
บุญรักษานะครับคุณป้า ขอให้คุณป้าหายไวๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ เอ่อ ว่าแต่ คุณป้าไปที่ปากช่องทำไมเหรอครับ
ฉันจะไปไหนมาไหนมันก็เรื่องของฉันไหม จะมาถามทำไมเนี่ยยุ่งอะไรด้วย
ป้าคะ เดี๋ยวนะ
อืม
เอ่อที่ผมถามเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจที่จะละลาบละล้วงนะครับ แต่ว่า ไร่ของพ่อของผม อยู่ที่ปากช่องนะครับ
ป้าสุกับอาชมไปทำอะไรที่ปากช่องคะ
โอ้ยปวดหัว โอ้ยทำไมปวดหัวอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยงั้นนอนพักก่อนดีกว่าค่ะ
เอ้ย เออเออ
ยังนอนไม่ได้ค่ะ ป้าสุต้องตอบมาก่อน ว่าไปทำอะไรที่ปากช่อง
เอาน่าไว้ค่อยคุยกันนะตอนนี้มันปวดหัวเอาเตียงลง
ป้าสุก็แค่บอกมาค่ะก็จะได้นอนแล้ว
เออน่านอนก่อน
ป้าสุคะ
พี่หนึ่งคะป้าเพิ่งผ่านเรื่องร้ายมาให้พักก่อนเถอะค่ะค่อยคุยวันหลังก็ได้เนาะ
ผมแค่ถามดูเฉยๆนะครับคุณหนึ่ง คุณหนึ่งไม่ต้องซีเรียสหรอกครับ
แต่หนึ่งอยากรู้นี่คะ
โอ้ยไปทะเลาะกันที่อื่นได้ไหมเนี่ยจะนอน
ไปหาอาชมแน่เลย
น้องเล็ก ชา อยู่ดูประสูติด้วยนะ
หลังจากเนี้ยใครแตะคุณภูมิไม่ได้แล้ว
ทำไมเหรอน้องเล็ก
ไม่เอาอะเรื่องของพี่หนึ่งน้องเล็กไม่อยากยุ่ง
โชคดีนะชม
บายป้า
โผล่มาได้แล้วเหรอ
เฮ้ย อ้าวคุณหนึ่งครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ถึงกับแขนหักเลยเหรอคะอา
แขนไม่ได้หักครับคุณหนึ่ง มันแค่ยอกๆแต่ว่าหมอก็เลยพันผ้าพยุงไว้ แล้วก็อยากให้พักสักสองสามวัน
อยู่ยาวไปเลยค่ะอาจนกว่าจะแน่ใจว่าหายดีแล้ว แล้วเรื่องค่ารักษาพยาบาลนี่ไม่ต้องห่วงนะคะประกันของบริษัทจะดูแลอาเองค่ะ
ขอบคุณครับคุณสอง
อากับป้าสุไปทำอะไรที่ปากช่องคะ
ผมพาคุณสุไปธุระนะครับ แต่ระหว่างทางก็นึกขึ้นมาได้ว่า เคยมีพรรคพวกบอกไว้ว่า ไร่คุณพงษ์อยู่แถวนั้น ก็เลยเชิญคุณสุไปเยี่ยมด้วยกัน แต่ก็เมื่อไปถึงแล้วไม่ได้เจอคุณพงษ์นะครับ นั่งรออยู่เป็นชั่วโมงเหมือนกันจน คุณสุไม่ไหว ก็เลยนั่งกลับออกมาก่อน
น่าเสียดายนะครับ ถ้าคุณพ่อได้เจอคุณอา คุณพ่อคงจะดีใจ ว่าแต่ทำไมถึงไปที่ไร่ล่ะครับ คราวหน้าถ้าจะไปบอกผมก่อนสิครับ ผมจะได้บอกคุณพ่อไว้
ผมก็เสียดายเหมือนกัน แต่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่า ไม่ได้คิดมาก่อนว่าจะไป มันอยู่ระหว่างทาง แต่ไม่เป็นไรนะครับ เอาไว้คราวหน้าถ้าผมจะไปเยี่ยม ผมจะบอกก่อน
ได้เลยครับ ผมจะบอกคุณพ่อให้เตรียมตัวต้อนรับคุณอาเป็นอย่างดี ยังไงก็หายไวๆนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อน
ขอบคุณนะที่มาเยี่ยม
ถ้ารถไม่เกิดอุบัติเหตุ หนึ่งก็คงไม่รู้ว่าอากับป้าสุแอบทำอะไรกันอยู่
ผมไม่ได้จะปิดบังอะไร และถ้าผมได้ไปเจอคุณพงษ์ที่ไร่ พ่อกับลูกเขาก็ต้องคุยกันอยู่แล้ว
แต่คุณภูมิเขาไม่เคยบอกนะคะ ว่าไร่ของคุณพ่อเขาอยู่ที่ไหน นอกจากว่า อาให้ใครไปสืบเรื่องของเขา
แล้วคุณหนึ่งไม่อยากรู้เหรอครับ ว่าไร่พ่ออยู่ที่ไหนเขาทำอะไร ทำไมเขาถึงต้องปิดบังคุณหนึ่งด้วย
อาก็ยังวนเวียนเรื่องฟ้องร้องแย่งที่ดินในอดีตไม่เลิกพอสักทีได้ไหมคะหนึ่งบอกแล้วไงคะ ว่าเรื่องของรุ่นพ่อก็ให้จบที่รุ่นพ่ออย่ามายุ่งกับเรื่องลูก
ใจเย็นนะคะพี่หนึ่ง สองมองออกนะคะว่าที่อาชมทำไปเพราะเป็นห่วงพี่
ไม่ต้องมาห่วงพี่
พวกนี้ก็ไม่ถูกนะคะ พี่เป็นเสาหลักของเราจะไม่ให้ห่วงได้ยังไง
แต่พี่ไม่ใช่เด็กอมมือนะ ไม่งั้นพี่คงบริหารบรรณจักรกรุ๊ปแทนคุณพ่อไม่ได้หรอก อะไรที่มันห่วงมากเกินไปมันก็คือการก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของพี่รู้ไว้ด้วย หนึ่งบอกทุกคนไว้ตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้หนึ่งกับคุณภูมิกำลังคบหาดูใจกันอยู่ เพราะฉะนั้น หนึ่งอยากให้ทุกคนให้เกียรติคุณภูมิ และเคารพเขาในฐานะคนรักของหนึ่ง
ผมรักคุณ
ใครก็ห้ามยุ่งกับผู้ชายของฉัน
มาทานข้าวกันสองต่อสองฉลองอะไรหรือเปล่า
ฉลองข่าวดีของฉันกับคุณภูมิไง
มีคนส่งดอกไม้มาให้ค่ะ
พี่พงษ์ คืนนั้นคุณอยู่กับฉันแต่พอเช้ามาคุณก็โผล่ไปซบอกพี่สาวฉันคุณยังทำได้เลยคุณต้องการอะไรกันแน่
ละครวิมานสีทองดูทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์แอป oneD.